FEI FEI Mala tang สาขาเกตเวย์นะครับ ขีดละ 39 บาท ข้าวเปล่ากับผลไม้แล้วก็ขนมเติมฟรีนะครับ ไม่อั้นด้วย น้ำซุปกับน้ำจิ้มก็บวกอย่างละ 20 บาทนะครับ น้ำจิ้มก็สามารถไปปรุงเองได้เลย แล้วก็อยากหยิบอะไรก็หยิบไปเลยนะครับ ใครที่ปรุงไม่เป็นเขาก็จะมีสูตรน้ำจิ้มบอกตรงผนังด้วยนะครับ อาหารก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับผม บางอย่างก็คีบแล้วเอาไปชั่งนะครับ แต่บางอย่างจะมีราคาติดมาเลยเหมือนเป็นเนื้อที่แพ็คไว้ไม่ก็ฟองเต้าหู้นะครับผม มีให้เลือกหมดเลยนะครับ หมูไก่เนื้อนะครับ พอเราตักเสร็จแล้วเราก็ยื่นถ้วยไปให้พนักงานนะครับผม แล้วเขาก็จะถามเราว่าเอาน้ำซุปอะไร น้ำซุปเขาก็จะมีอยู่ติดไว้ข้างบนนะครับ เราก็สามารถดูแล้วก็บอกพี่เขาได้เลยว่าเราอยากได้น้ำซุปอะไร แล้วก็มีน้ำซุปมาใหม่ด้วยนะครับ วันที่ผมไปชื่อซุปทองนะครับ มันก็คือซุปที่ทำมาจากฟักทองนั่นเอง นี่เราก็มายืนสั่งเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จ่ายตังค์เลยแล้วก็ไปนั่งรอนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาไปเสิร์ฟถึงโต๊ะเลย เขาจะให้พวงแดงๆนี้มานะครับผม แล้วพอเขามาเสิร์ฟเราเราก็เอาให้เขาดูนะครับ นี่น้ำจิ้ม อันนี้ก็ใส่มั่วๆนะครับ มันก็ยังอร่อยอยู่ดีนะครับผม ของอร่อยรวมกันก็ยังเป็นของอร่อยอยู่วันยังค่ำนะครับ อันนี้ของผมนะครับ เน้นเส้นนะฮะ จะได้อิ่มๆ 138 บาทนะครับ แล้วก็ของแม่ผมนี่ถูกกว่ากัน 10 บาทนะครับ ก็ 128 นะครับผม แล้วก็มีแวตอีก 7% คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้สั่งแต่ทางร้านเขาใจดีแถมมาให้นะฮะ นี่แตงโมฟรีตักได้ไม่อั้นนะครับ อร่อยอร่อย ที่สำคัญเลยรีวิวให้เขา 5 ดาวใน Google Map ก็จะได้ไอติมฟรีสกู๊ปหนึ่งนะครับผม ไปกินกัน